โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับ วันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็นการ์ดตัวละครย้อมสีนั่นเองนะครับ ก็คือ คือ คือพี่เดชของเรานั่นเองนะครับนี่ ย้อมมาซะหัวขาวเลย โอ้โหหวานเจี๊ยบ <laughs> ก็คือแพทริชเดทนะครับผม ระวังมาเบิ้ลนะครับผมมีมึงเปลี่ยนอะไรใหม่แต่จริงๆผมดูมาแล้วเว้ย ตามหา อี โว เพรสทิจเดธภายในนี้รับฟรีกล่องแบบเลือกรูน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มีของมาล่อตาล่อใจด้วยไอสัตว์ <laughs> นะครับ ก่อนที่จะไปดู skill นะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่สนใจอยากจะกรอกโค้ดนะครับ นี่ตรงนี้นะครับกรอกโค้ดนี่นะครับ ก็คืออันนี้ก็ยังไม่ทำให้ตัวเอง <laughs> เมื่อก่อนลูกค้าเสร็จก็ลืมของตัวเองไปเลยนะครับทุกคนเออเดี๋ยวก็ค่อยไปกรอกแล้วกันของเรานะครับ เราไม่รีบนะครับ มีเวลาอีกเป็นเดือนสองเดือนของผมนะครับอ่ะใครสนใจอยากจะกรอกโค้ดนะครับ ทักมาได้เลยนะครับผมห้าสิบโค้ดหกสิบบาทนะครับ ลิงก์ ไอ ดี ของผมอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ คลิกตรงชื่อคลิปอะเดี๋ยวมันจะมีความอธิบายคลิปอยู่นะครับ ก็ไปเลือกดู ไอ ดี เลยมีทั้งเฟซมีทั้ง ไลน์ นะครับ เลือกที่จะทักได้เลยแต่ผมแนะนำว่าทักมาทาง ไลน์ มันจะดีกว่านะครับผมก็คือห้าสิบโค้ดหกสิบบาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่อีเวนต์วันนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมว่า skill ของ พี่เดชหัวขาวของเรานี่พี่แพททิตเนี่ยครับผมนี่พี่แพททิตนี่เดชนี่พี่พี่แบบ skill เป็นยังไงนะครับผม อันนี้มันเป็นแบบว่า แม่งมาหลอกแดกตังเราอะผมว่า <laughs> เออนะครับอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึง skill ก่อน skill ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างนะครับอ่ะอันนี้มาพูดถึงตัวตำนานที่เราเล่นกันก่อนดีกว่าอ่ะสำหรับผมพูดถึงคนที่มีแล้วก่อนนะเทียบกับคนที่มีแล้วก่อน นะครับตำนานนะครับผมนี่ ทุกโอกาสการทอยเต่าโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะชาโลซูเปอร์สูงสุดสองขั้นนะครับไอตัวอันนี้คือตัวตัวเราที่เราเล่นปกตินะครับตัวเก่านะครับแล้วก็คือเมื่อไม่แสดงผลก็เติบโตทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการทอยเต่าโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องหน้าหลังทอยนะครับแล้วก็มี เมื่อทอยเต่าผ่านไปจะเข้าโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ หัวใจเต้นแรงนะครับผมอ่าเดี๋ยวดูไปทีละ skill แล้วกันนะครับส่วน skill ข้างบนเนี่ยนะครับเหมือนกันนะครับเว้ยเอาไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนเว้ย ใช่ป่ะเหมือนป่ะวะ อ๋อไม่เหมือนไม่เหมือนอันนี้จะเป็นโล่ตัวนั้นจะเป็นแปนเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหน้าหลังอ่ะโอเคแตกต่างกันแตกต่างกันนิดเดียวนะแตกต่างกันนิดเดียว เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งบ้ามันก็เหมือนกันนี่หว่า อ๋ออ๋อใช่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 ตัวนี้ตัวนี้แตกต่างกันอ๋อตัวนี้มีโล่ตัวนั้นมีแปนอ๋อโอเค ถูกแล้วเมื่อกี้ลืมดู <laughs> เออ อันนี้จะแตกต่างกันที่มีแปนเนาะนะครับ อันนี้แปนสามหลังเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาส หกสิบแปด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยข้างบนเนี่ยนะครับ ส่วน skill ข้างล่างนะครับ ก็จะมีแตกต่างกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ กับ skill เพิ่มมาใหม่นะครับ ก็คือเมื่อเริ่ม turn ของฉันโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark ทันทีแล้วก็เคลื่อนย้ายนะครับ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมย marble นะครับ อันนี้คือตัวเดิมนะ แล้วก็เมื่อทอยเต๋าโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เอฟเฟกต์นะครับ พื้นที่ทางเปลวไฟนะครับ บนพื้นที่ระยะทอยเต๋าทั้งหมด แล้วก็นำเอฟเฟกต์ที่สิ่งที่ติดตั้งออกนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่จะเป็น โอ้เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้สร้าง landmark เหมือนกัน แล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมย marble สามครั้ง อันนี้ผมว่า สาม ครั้งเหรอ จะว่าดีก็ดี แต่ว่าหมด สาม ครั้งไปก็เตรียมตัวซวยได้เลยนะ ป้องกันบ่อยๆอาจจะดีกว่า แล้วแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก แค่ตัวหนึ่งอ่ะ ป้องกันเยอะจริง แต่ว่าแค่ สาม ครั้ง แต่ว่าตัวธรรมดา ป้องกันตลอดนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าป้องกันขโมย marble ตลอดนะ เออ อันนี้จะมีความแตกต่างนะครับ ตัวนี้จะใช้ได้แค่สามครั้งนะครับ ผมก็ไม่ค่อย ไม่ ไม่ค่อยแตกต่างมากนะ อันนี้ใช้ได้แค่สามครั้งไง แต่นั้นใช้ได้ตลอด เออ นะครับ หมดสามครั้งนี่ก็โอ้โห บางทีอันนั้นออก สามสี่ ครั้งติดก็มีเด้อ นะครับ แล้วก็มีเมื่อทอยเต่าโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่เส้นทางเปลวไฟนะครับผม บนพื้นที่หมดในระยะทอย อันนี้ไม่มีการเอาอันนี้ออกเหรอ แล้วก็มีเมื่อทอยเต่าผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กานะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมาก <laughs> ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผม เออ ไม่ skill แม่งแบบค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลยเว้ย อันนี้จะมีบนทำทอยเต่าและตอนตอนนี้รับเอฟเฟกต์นำสิ่งติดตั้งออก ตัวนี้จะเป็นนำสิ่งติดตั้งออก ตัวนั้นจะเป็นไอ้นี่นะ แต่อย่าลืมว่าตัวเดิมนี่ก็มี costume ด้วยนะ แต่ผมว่าไม่ มองดูแล้วเว้ย เท่าเดิม ถึงหามาก็ไม่ได้แบบว่าอะไรดีขึ้น เพราะว่าตัวที่เราเล่นกันอยู่ มันใส่ costume ด้วยไง นะครับ มันใส่ costume ด้วย skill มันก็ไม่ได้อะไรหวือหวาแค่เปลี่ยนนี้ เอาอันนี้มาใส่ แค่เปลี่ยนนี้ เอาอันนี้มาใส่ skill ก็เหมือนเท่าเดิมนะ เออ ตัวนั้นน่าจะไม่มีสิ่งติดตั้งนำสิ่งติดตั้งออก ตัวนี้ก็ ผมว่าตัวเดิม ตัวเล่นตัวเดิมก็ได้ เอาจริงๆทุกคน ไม่ต้องไปเสียตังค์หรอก เนาะ ไม่ต้องไปเสียตังค์เติมหรอก อันนี้มันคือเสียตังค์เติมไง แต่ว่าเสียตังค์เติมคืองานเราไม่หายไง นะครับ ก็คือแบบ อ่ะ สำหรับคนมีงบแล้วกันก็เติมเฉยๆ ไม่ได้คิดอะไรประมาณนั้น เพราะว่าใครที่มีตำนานเนี่ย แม่งคือกะมา กูมาแดกตังค์มึงเฉยๆอ่ะ จี เอ็ม บอก <laughs> คือมาแดก มา มาเอาตังค์เราเฉยๆ แม่งแปดเหรียญหรือเท่าไหร่อ่ะ ไหนวะ มัน มันมี มันมีให้ซื้ออยู่ ไหนวะ นี่ไหนวะ อ่ะ นี่นี่นี่ เออ นี่นี่ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญ ประมาณสามร้อยกว่าบาท คือแม่งมามาเอาเงินเราเฉยๆแม่งอะสามร้อยถ้าถ้าซื้อใบเดียวนะ ถ้าซื้อใบเดียวนะ เออสามร้อยสามร้อยนะครับ มันสามสิบห้าเหรียญไม่รู้ว่าสามร้อยอะทุกวันนี้มันเหรียญเท่าไหร่แต่แต่ประมาณสามร้อยอะมาคือมาเอาตังค์เราเฉยๆสามร้อยบาทอะ แต่ผมว่าไม่จำเป็นต้องไปเติมนะทุกคนเอาจริงๆมันไม่ได้แตกต่างกันมากเว้ยตัวเดิมที่เราใช้อ่ะแม่งก็มี costume นะครับอย่าลืมว่าตัวที่เราใช้มี costume ตัวนี้บอมี่เด้ เออตัวนี้มันบอมี่เด้ นะครับ อืมมันก็อ่ะอันนั้นมันทดแทนได้แล้วก็อันนั้นก็จะมีเอานำเอฟเฟกต์สิ่งติดตั้งออกก็อันนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยผมว่าปกติปกติเลยนะครับเหมือนเหมือนแค่แบบมันเปลี่ยน skill เล็กๆน้อยๆแล้วก็มาเอาตังค์เราประมาณนั้น <laughs> เออ มันเปลี่ยน skill เล็กๆน้อยๆแล้วก็มาเอาตังค์เราผมแนะนำเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องหาไม่ได้แตกต่างอะไรกันเล่นตัวเดิมก็ดีอยู่แล้วไม่ก็เหมือนเล่นตัวเดิมอ่ะ เออจริงผมพูดเลยว่าแม่งเหมือนเล่นตัวเดิมนะครับก็แต่อันนี้แต่อยู่ที่ความพึงพอใจแล้วกันใครพอใจอยากจะเติมก็ได้อ่ะ อ่ะใครแบบพอใจอยากจะเติมสามร้อยได้เลยนะครับแล้วแต่นะครับแต่อันนี้ผมว่าแนะนำว่าเล่นตัวเดิมก็ได้แต่ทุกวันนี้เดทมันไม่ค่อย โอ พี แล้วมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยว้าวแล้วตัวแม่งแก้แม่งทางแม่งเยอะนะครับเออมีพระอภัยมณีมีโอ้โห อันนี้มาเดทแม่งเริ่มเริ่มตกแล้วนะครับทุกวันนี้ก็แนะนำว่าไม่ต้องหรอกนะครับทุกวันนี้ตัวแก้ทางเดทเยอะนะครับพระอภัยมณีเอ่ออะไรอะที่มาใหม่คือแม่งแก้ทางหมดเลยอะมันวอนอย่างเงี้ยป้องกันฉ่ำเลยมันวอนนะครับเออพระอภัยมณีโอ้ เยอะเดททุกวันนี้เริ่ม เริ่มแบบไอ้นี่แหละนะครับเริ่มแบบตัวแก้ทางแม่งค่อนข้างเยอะนะครับแม่ง <laughs> ยืนบนพื้นที่ก็ป้องกันเอฟเฟกต์ไอ้นี่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม ก็ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเพิ่มเสกเข้ามาก็เหมือนเราเอาหมวกเขาไปใส่นั่นแหละนะครับ <laughs> ก็เหมือนว่าถ้าเล่นตัวนั้นแม่งเราก็ต้องใส่หมวกโล่อะเออก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเลยเราเล่นตัวเดสธรรมดาเราก็ใส่เป็นหมวกไอ้นี่ก็ได้ คุณไม่ต้องเล่นหมวกคุณเล่นเป็นหมวกไอ้นี่ก็ได้เนี่ยหมวกทีเนี้ยแม่งนะครับเราก็มี costume อีกนะครับอืม skill แม่งไม่ได้แตกต่างเลยนะครับผม อืมแต่ก็อยู่อยู่อยู่ที่ความพึงพอใจแต่ผมแนะนำเลยว่าไม่ต้องหามันไม่ได้แต่มันมันไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้ต่างจากเดิมเลยเราเล่นตัวเดิมเรามีเรามีคอร์สด้วยอีกต่างหากนะครับเอออาจจะแตกต่างนะแตกต่างนิดเดียว นิดเดียวก็คิดว่าไอเนี่ย แต่จริงไอ้นำสิ่งติดตั้งออกมันมันก็มีประโยชน์อยู่นะบางครั้งอ่ะนะครับอีนำสิ่งติดตั้งออกแต่ตัวตัวนั้นไม่มีเนาะน่าจะไม่มีแหละไม่มีเลยแหละน่าจะเอามาแทน อีเอฟเฟกต์นำสิ่งติดตั้งอ่ะเอาไอ้นี่มาแทนไงแบบอยากให้คนหาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอออยากให้คนเติมหน่อยเพราะว่าเติมไป คุณก็เอาของมาล่อด้วยเอาง่ายๆว่าก็มีของมาล่อด้วยถ้าคุณเติมวันนี้ใช่ไหม เมื่อกี้ได้อะไรอ่ะ ได้อย่างเดี๋ยวขอดูแป๊บได้เออ ได้อัญมณีแล้วฟรีกล่องแบบเลือก rune อ่าก็คือแบบเอาของล่อมาให้อีกแล้วกัน เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าคุณเติมไปคุณก็ไม่ได้เสียการ์ดนะครับ อันนี้บอกไว้ก็อ่ะคุณเราไม่ได้เสียการ์ดตำนานไปนะครับผมเออนี่ อี พี เดทเนี่ยนะครับไม่ได้เสียการ์ดไม่ได้ไม่ได้เสียการ์ดใบนี้ไปนะ ก็คือได้เหมือนก็ เสียตังค์เติมไปให้เกมเฉยๆแล้วก็ได้การ์ดใหม่มา แต่ว่าความสามารถแม่งก็เหมือนเท่าเดิมนะครับ ที่ทำมาก็เปลี่ยน skill เล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะอะไร นะครับผมสลับ skill อ่า skill ตัวเดิมสลับ skill จากตัวเดิมจาก สร้างโล่ตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นแปน เออนะครับ ผมว่าไม่ต้องเอาหรอกไม่ต้องเสียตังค์หรอกทุกคนแม่งไม่อยาก แม่งทุกวันนี้แม่งเกมแม่งน่าเงินชิบหายเลย <laughs> ทุกวันนี้ผมแม่งไม่ค่อยทำการเพราะอะไรผมไม่อยากเติมเว้ยแต่ก่อนแม่งทำทุกเว้นเลยเอาจริงแต่ก่อนนี่ทำทำทำแล้วตัวผมไม่ค่อยได้เล่นบ่อยละทุกวันนี้ผมก็เล่นแค่ทำภารกิจกับ บางครั้งจะลงลีกบ้าง ผมก็ยังพอเล่นได้ ก็ก็ไม่ก็เลยแบบ ไม่ค่อยทำ <laughs> เพราะไม่ไม่ค่อยทำการ์ดเพราะอะไร เพราะไม่อยากเติมนะครับอย่างเดียวแม่งเติมแต่ละรอบแม่งก็พัน up พัน up อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เออ ก็เลยแบบ หาตัวที่แบบเหมาะๆแล้วเล่นยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืมหรือว่ามีตัวไหนที่พอเล่นอยู่ย่ายาวๆผมก็ เออ เล่นไป นะครับ แล้วค่อยไม่ค่อยมีเวลาเล่นมากด้วยก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นมากด้วยแหละ ผมก็เลยไม่ได้แบบ ขยันขยอหาการ์ดเท่าไหร่นะครับอืมแต่แนะนำทุกคนไม่ต้องทำนะใบนี้แต่ถ้าอยู่ที่ความพึงพอใจแหละเหมือนที่ผมบอกว่าเติมแล้วการ์ดมันไม่หายนะครับ เออ เติมแล้วการ์ดมันไม่หายการ์ดมันตำนานใบเดิมมันก็อยู่อยู่ นะครับ เราก็ได้อัญมณีมาจากที่เกมแถมให้เออ ถ้าใครแบบอยากได้อัญมณีแถม เอ้ยผมเติมเฉยพี่ผมอยากได้อัญมณีกล่อง rune เฉยๆ การ์ดเอามาเป็นของแถมอะไรประมาณนี้ เออ บางคนอาจจะคิดแบบนั้นนะครับ ผมก็ ประมาณนี้นะครับ ใครที่ไม่เติมก็ไม่ไม่ต้องเติมก็ได้ เพราะว่าเดททุกวันนี้นะครับ ไม่ไอ้นี่แล้วไม่ค่อยแบบ โอ พี เหมือนแต่ก่อนไม่ค่อยแบบว้าวไม่ไม่ค่อยแบบไอ้นี่แล้วนะครับ ไม่ค่อยแบบไอ้นี่ตัวแก้ทางน้องเยอะนะครับ ผมประมาณนั้นเนาะเอออยู่ที่ความพอใจแล้วกันนะครับ หลังจากที่ฟังไปนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะเออนะครับ ไม่มีอะไรเพราะว่าตัวตัวนี้ไม่มี costume นะทุกคนย้ำก่อนว่าตัวนี้ไม่มีคอสนะ เออ จี เอ็ม แม่งก็กะมาแดกตังค์อย่างเดียวแม่งเติมสิบคนกูก็ได้สามพันนะเออเติมร้อยคนกูได้สามหมื่นอ่ะทำไมอ่ะ <laughs> หรือทุกวันนี้แม่ง จี เอ็ม แม่งได้เงินเลยทุกอย่างไม่ขายทุกอย่างอ่ะเออจริงไอ้นี่ก็ขายไอ้นี่ก็ขายขายไม่หมด <laughs> แม่งขายทุกอีเวนต์อ่ะทุกวันนี้อี ทุกอีเวนต์แม่งคือตังค์ มึงรวยมากเลยนะเนี่ยไอ้สัตว์นะครับผมอ่ะโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะพลาดคลิปใหม่นะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน bye bye ไปแล้วนะครับ